คลิปนี้จะมาในเรื่องราวของ Luxury Brand อันดับหนึ่งของโลก Louis Vuitton Louis Vuitton เป็นแบรนด์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในดาวเคราะห์ดวงนี้แล้วค่ะ มากกว่า 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งทุกวันนี้ Louis Vuitton อยู่ในเครือของ LVMH ที่เจ้าของก็คือคุณ Bernard Arnault แต่เอาจริงๆ Louis Vuitton เนี่ยไม่ใช่หรือเรียกว่า ไม่ควรจะอยู่ในมือของ Bernard Arnault แบบเสร็จสรรพสมบูรณ์ขนาดนี้ เพราะจริงๆแล้ว Louis Vuitton เนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากเด็กกำพร้าคนหนึ่งเรียกว่าเป็นเรื่องราวจากเถ้าถ่านสู่ดวงดาวอย่างแท้จริง เขาผ่านอุปสรรคเยอะมากแล้วก็ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่น ผ่านทั้งสงคราม ผ่านทั้งนาซี จนกระทั่งรุ่งเรืองขึ้นไม่ได้แล้วก็มาโดนฮุบหุ้นเอาไปโดยหมาป่าแคชเมียร์หรือว่า Bernard Arnault ที่ครั้งหนึ่งคนในตระกูลของวิตตองเคยเข้าใจว่า Bernard Arnault เนี่ยเป็นเพื่อนที่จะเข้ามาช่วย หรือเรียกว่าเคยเข้าใจว่า ไว้ใจได้นั่นแหละ สำหรับคลิปวันนี้ขอขอบคุณ Straumann ผู้นำอันดับหนึ่งของโลกด้านรากเทียมจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่สนับสนุนและเชื่อมโยงแรงบันดาลใจของ Louis Vuitton Luxury Brand อันดับหนึ่งของโลก ที่สะท้อนถึงทั้งนวัตกรรม ความเป็นเลิศและองค์ประกอบต่างๆในการสร้าง World Brand เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพเทคโนโลยีนวัตกรรมและความไว้วางใจระดับสากล ทั้ง Straumann และ Louis Vuitton ต่างก็มีหัวใจเดียวกันก็คือส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้ใช้ค่ะ Louis Vuitton เกิดในครอบครัวยากจนที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะเมื่อปี 1821 พ่อของเขาเป็นช่างโมแปงส่วนแม่ก็ทำหมวกขายนะคะไม่ได้มีรายได้เยอะอะไรเลย และที่แย่ไปยิ่งกว่านั้นก็คือแม่ของหลุยเนี่ยค่ะเสียชีวิตไปตั้งแต่ตอนที่หลุยอายุ 10 ขวบ แล้วพ่อของเขาก็แต่งงานใหม่เกือบจะทันทีเลยนะคะ ความโชคร้ายของหลุยก็คือเขาไม่ถูกกับแม่เลี้ยงอย่างมากเลยค่ะทำให้ตอนที่หลุยอายุ 13 ปี เขาตัดสินใจจะหนีออกจากบ้านก็คือคืนวันหนึ่งหนีออกจากบ้านเงียบๆหายไปเลย ที่ที่เขาต้องการจะไปก็คือปารีสค่ะ แต่ว่าปัญหาก็คือจากบ้านเขาไปปารีสเนี่ยห่างกันถึง 225 กิโลเมตร แล้วหลุยก็ไม่มีทั้งเงิน แล้วก็ไม่มีทั้งอาหารด้วยค่ะทำให้ส่วนใหญ่เนี่ยหลุยจะต้องเดินทางด้วยเท้าเปล่านะคะ แล้วก็ไปนอนในป่านอนแบบหิวๆนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าหลุยเดินทางผ่านหมู่บ้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปของานทำเพื่อแลกกับเงินเล็กๆน้อยๆหรือว่าอาหาร ซึ่งตรงนี้เองค่ะ เวลาหลุยไปของานทำเขาก็จะได้ฝึกฝีมือไม่ว่าจะเป็นช่างเหล็กช่างโลหะการเย็บผ้าอะไรใดๆ ซึ่งฝีมือช่างเล็กๆน้อยๆที่หลุยเก็บแบบเรี่ยไรปลายทางเนี่ยนะคะ อีกไม่นานจะเปลี่ยนชีวิตเขาเลยค่ะ และแล้วในที่สุดหลุยก็เดินทางมาถึงปารีสใช้เวลาทั้งหมด 3 ปีค่ะ แล้วพอมาถึงปารีสค่ะหลุยก็พอจะมีฝีไม้ฝีมือติดมือมาบ้างใช่ไหมคะเขาก็เลยไปสมัครทำงานในร้านทำหีบห่อทำกระเป๋าเดินทางเนี่ยแหละค่ะทำกล่อง ซึ่งหลุยก็คือทำได้ดีมีฝีมือดีมากๆเลย แล้วตอนนั้นค่ะ องค์สมเด็จพระจักรพรรดินีของฝรั่งเศสนะคะเขาก็เป็นลูกค้าของร้านนี้ ก็เห็นว่ากล่องนี้ทำฝีมือดีมากเลย อันนี้ของใครก็มารู้ว่าอ๋อของนาย Louis Vuitton เองเหรอจักรพรรดินีก็เลยแต่งตั้ง Louis Vuitton นะคะให้เป็นช่างทำหีบกระเป๋าส่วนพระองค์เลยค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่มีเกียรติมากๆที่ไม่ว่าใครที่ทำงานด้านนี้เขาก็ใฝ่ฝันอยากจะได้ทางนั้นค่ะ และสิ่งนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตามากๆ เพราะว่า Louis Vuitton จากเด็กกำพร้าบ้านๆไม่มีเงินไม่มีอะไรเลยได้ก้าวมาสู่ตำแหน่งอันทรงเกียรติท่ามกลางราชวงศ์ค่ะ หลังจากนั้น Louis Vuitton ก็เลยมีลูกค้าเข้ามาเยอะเลยนะคะ เขาสามารถเก็บเงินได้เยอะพอสมควร จนกระทั่งอายุ 33 ปี หลุยก็ได้ใช้เงินเก็บเพื่อที่จะเปิดโรงงานของตัวเองแล้วค่ะ ซึ่งหลุยเนี่ยเป็นคนละเอียดอ่อนนะคะ เขาจะมองหา detail มองหาว่าเขาจะทำยังไงที่จะทำให้ลูกค้าถูกใจหรือว่าแก้ pain point ได้ แล้ววันหนึ่งเขาก็ไปพบว่า pain point หนึ่งนะคะ หรือว่าจุดอ่อนของกระเป๋าเดินทางของชนชั้นสูงทั้งหลายเนี่ย มันก็คือ กล่อง หีบอะแล้วข้างบนเป็นโค้งๆอย่างเงี้ย มันทำให้คนที่ยกกระเป๋าอะจะต้องยกแค่ทีละใบ วางได้ทีละใบ แล้วก็วางได้ไม่เยอะในรถคันหนึ่งอะมันเปลืองที่มากๆเลย ซึ่งที่เขาต้องทำให้มันเป็นหลังคาโค้งๆอะเพื่อที่จะให้แบบเวลาฝนตกน้ำฝนมันไหลผ่านได้ หลุยก็เลยคิดออกแบบกล่องหีบที่ใช้ผ้าใบขึ้นมาค่ะ มีน้ำหนักเบา น้ำฝนตกลงมาแล้วไม่เป็นไรด้วย แล้วก็พอมันแบนเนี่ยนะ ก็กำเนิดเป็นนวัตกรรมใหม่ของกระเป๋าเดินทางของชนชั้นสูงในวันนั้นเลย ก็คือมันสามารถวางซ้อนกันได้แล้วจ้า เช่นเดียวกับสปอนเซอร์ของเราค่ะ Straumann ที่เห็นข้อจำกัดในการรักษารากฟันเทียมในอดีตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ป่วยที่เคยฉายรังสีมาก่อน หรือว่าคนที่สูบบุหรี่จัดค่ะ ที่จะมีโอกาสในการฝังรากฟันเทียมติดเนี่ยค่อนข้างต่ำ Straumann เลยคิดค้นนวัตกรรมเพื่อช่วยเพิ่มอัตราความสำเร็จในการฝังรากฟันเทียมแม้ในเคสที่ท้าทายที่แบรนด์อื่นก็ทำไม่ได้ นั่นก็คือพื้นผิวรากฟันเทียม SL Active ที่ช่วยเร่งกระบวนการสร้างกระดูกให้เร็วขึ้นถึงเท่าตัว จากเดิม 6-8 สัปดาห์กลายเป็นเหลือแค่ 3-4 สัปดาห์ โดยได้รับการรับรองจากงานวิจัยระดับโลกว่าเคสเหล่านี้สามารถฝังรากฟันเทียมติด 100% นอกจากนี้ Straumann ยังได้คิดค้นนวัตกรรม Luxury วัสดุที่มีความแข็งแกร่งกว่ารากฟันเทียมแบบเดิมๆที่ใช้วัสดุไทเทเนียมมากถึง 75% ทำให้ Straumann สามารถผลิตรากฟันเทียมที่มีขนาดเล็กลงได้ทำให้แผลมันเล็กลงค่ะ และเราก็จะฟื้นฟูแผลได้เร็วขึ้น และยังมีงานวิจัยที่แสดงให้เห็นว่า Roxolid เป็นทางเลือกที่ปลอดภัย มีโอกาสที่จะฝังรากฟันเทียมแล้วอยู่รอดทนทานเกิน 10 ปีถึง 98.9% มากกว่ารากฟันเทียมที่เป็นไทเทเนียมแบบเดิม และอีกจุดสำคัญนะคะที่ทำให้ Straumann ได้รับความไว้วางใจสมกับเป็นแบรนด์รากฟันเทียมอันดับหนึ่งของโลกก็คือ เขารับประกันการใช้งานตลอดชีพค่ะ สามารถไปเคลมได้กว่า100ประเทศทั่วโลก และถึงแม้ว่า Straumann จะเป็นแบรนด์รากฟันเทียมที่แพงกว่า แต่ว่าด้วยคุณภาพที่เหนือกว่า อายุการใช้งานที่ยาวนานกว่า และความไว้วางใจที่ได้รับทำให้ปัจจุบันค่ะมีคนเลือกใช้รากฟันเทียมจาก Straumann ไปแล้วมากกว่า 20 ล้านรากทั่วโลก นี่แหละค่ะการลงทุนที่คุ้มค่ามั่นใจเลือกใช้ Straumann เพื่อรอยยิ้มที่ยั่งยืนของคุณค่ะ กลับมาที่ Louis Vuitton กันค่ะนวัตกรรมกระเป๋าแบนแฟนไม่ทิ้งบ้าไม่ใช่ หมายถึงว่านวัตกรรมกระเป๋าเดินทางแบบแบนๆแล้วซ้อนกันได้ของ Louis Vuitton เนี่ยค่ะ สร้างชื่อให้กับ Louis Vuitton อย่างมากเลยค่ะ เพราะว่ามันทั้งใช้งานได้ดีแล้วก็สวยมากด้วย จนกระทั่งมีชนชั้นสูงนะคะ ต่อคิวมาขอซื้อกระเป๋าจาก Louis Vuitton กันเพียบเลย หลุยก็ไม่รอช้าค่ะทำแคตตาล็อกขึ้นมาเลย มีแบบไหนลายอะไรบ้าง จะได้ pre-order กันได้ง่ายๆแล้วหลังจากนั้นนะคะ กระเป๋าเดินทางของ Louis Vuitton ก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งฐานะค่ะ เป็นเครื่องประดับความร่ำรวยของชนชั้นสูงไปเลยค่ะ และอยากจะบอกว่าขนาดราชวงศ์อียิปต์นะยังจะต้องมาสั่งซื้อกระเป๋าของ Louis Vuitton เลยและแล้วในปี 1859 ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสุดๆของ Louis Vuitton เลยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมรถไฟกำลังมา แล้วรถไฟก็ไม่ได้มีราคาแพงเหมือนแต่ก่อนค่ะทำให้การเดินทางเนี่ยจากที่แต่ก่อนก็จะมีแต่ชนชั้นสูงใช่ไหมคะ เพราะว่ามันแพง แต่พอมันมีรถไฟเนี่ยมันก็สะดวกขึ้นแล้วก็ถูกลงทำให้เริ่มมีชนชั้นกลางแล้วก็มีคนอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เขาก็ต้องการที่จะเดินทางเหมือนกัน แล้วคนที่เขาอยากจะเดินทางเนี่ยก็อยากได้กระเป๋าสวยๆ กระเป๋าเดินทางดีๆ จาก Louis Vuitton กันเหมือนกันค่ะ แล้วพอทุกอย่างมันกำลังไปได้ดีมันก็ไม่ดีขึ้นมา เพราะว่าเกิดสงครามฝรั่งเศส-ปรัสเซียปะทุขึ้นมาค่ะ ตอนนั้นเนี่ยก็คือปี 1870 นะคะ หลุยมีอายุ 49 ปีทำให้หลุยนะคะจะต้องหนีออกจากบ้านเหมือนกับคนอื่นๆค่ะ เข้าไปอยู่ในอาคารหลบภัย ซึ่งมีคนมาแออัดยัดเยียดอยู่กันเป็นพันคนเลยนะคะ อยู่ก็ไม่ดีแออัดก็แออัดอยู่กันเยอะมากอาหารก็ไม่พอค่ะ ซึ่งสภาพตอนนั้นมีบันทึกไว้เลยนะคะว่าแม้กระทั่ง Louis Vuitton ก็กลัวว่าตัวเองจะไม่รอดเหมือนกันค่ะ แล้วกว่าหลุยจะสามารถกลับมาที่ร้านของเขาได้นะคะ ใช้เวลาอีกเป็นปีเลยก็คือปี 1871 ค่ะ แต่พอเขากลับมาที่ร้านแล้วเขาก็พบสภาพนะคะว่าร้านของเขาก็คือถูกทุบเละเทะเหมือนทุกร้านที่อยู่ในปารีสค่ะ แต่แทนที่หลุยจะหมดกำลังใจเขากลับฮึดสู้ขึ้นมาค่ะว่าเขาจะต้องไปรอดให้ได้ เขาทำงานเนี่ยก่อนหน้านี้คือเก็บเงินเอาไว้เยอะมากใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็เลยใช้วิกฤตเป็นโอกาสค่ะ เพราะว่าร้านหลายๆร้านเนี่ยโดนทุบพังเสียหายไปหมดแล้ว หลุยก็เลยใช้โอกาสนี้ค่ะ ช้อนซื้อทำเลที่มันดีมากๆในราคาที่ไม่แพงเกินไป มาตั้งร้าน Louis Vuitton อีกครั้งค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะคืออยู่ติดกับโรงแรมหรูแล้วก็อยู่ติดกับสถานีรถไฟด้วยค่ะทำให้ Louis Vuitton สามารถเปิดร้านแบบอู้ฟู่ต่อเนื่องกันมาได้อีก 20 ปี และแล้วหลุยก็เสียชีวิตลงตอนอายุ 70 ปี ส่งมอบกิจการให้กับลูกชายของเขาจอชซึ่งจอชได้รับกิจการมาเขาก็ขยายกิจการไปทั่วโลกเลยนะคะ แต่ว่าจอชเนี่ยไปเจอปัญหาใหม่ ปัญหาก็คือของมันดีก็เลยมีคนก๊อปค่ะ มีบันทึกเลยนะคะว่า Louis Vuitton เนี่ยโดนก๊อปอย่างจริงจังตั้งแต่ปี 1896 ซึ่งตอนนั้นจอชก็พยายามจะแก้ปัญหาโดยการที่ทำให้มันก๊อปยากหน่อยแบบแบรนด์ LV ทำขึ้นมาให้มันเป็น LV แบบ monogram อ่ะ มันก็คงจะก๊อปยาก ในสมัยนั้น แล้ว Louis Vuitton แบรนด์ที่เขาผลิตแต่กระเป๋าหีบเดินทางอันใหญ่ๆอ่ะอยู่ๆมาผลิตกระเป๋าแบบใบเล็กใบน้อยแฟชั่น iconic ได้ไงรู้ไหมเพราะคนนี้เลยค่ะ ในปี 1925 Coco Chanel influ สายแฟชั่นตัวแม่ตัวมัมแห่งปารีสมาสั่งกระเป๋ากับ Louis Vuitton ค่ะ แล้วเธอก็ขอออกแบบเองด้วยนะ เอาแบบนี้นะ เอาใบเล็กๆ เอาโค้งๆ แล้วก็ออกมาเป็นต้นกำเนิดของกระเป๋า LV Alma ค่ะ หลังจากนั้น Louis Vuitton ก็เลยทำกระเป๋าใบเล็กออกมานะคะ อีกเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Keep All Speedy แล้วก็กลายเป็นแบบกระเป๋า iconic timeless ที่ถือกันมาจนถึงทุกวันนี้ทรายมีอยู่ใบหนึ่งใบนี้ถือมาเกิน 15 ปี มันไม่เคยได้รับการทนุถนอมจากทรายเลยค่ะทรายถือมันแบบปักตำมาก แล้วมันก็ไม่พังสักที มันอึดจริง แล้วจอชวิตตองนะคะ ก็เสียชีวิตลงค่ะในปี 1936 บริษัทถูกส่งต่อให้กับลูกชายของจอชวิตตองนะคะ ก็คือแกสตองหลุยค่ะ แกสตองมารับช่วงต่อกิจการไปในช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดี ไม่ดีเยอะเลยแหละ ก็คือช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ มีบันทึกจาก Louis Vuitton A French Saga เขียนโดยสเตฟานีบอนวิซินีนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หรูหลาย ๆ แบรนด์อย่างเช่น Louis Vuitton แล้วก็ Chanel แล้วก็อีกหลายแบรนด์ค่ะ เขามีความจำเป็นที่จะต้องร่วมมือกับนาซีเยอรมัน เพราะถ้าไม่ใช่การตัดสินใจว่าจะยอมร่วมมือกับศัตรูในวันนั้น แบรนด์ที่เราพูดถึงเหล่านี้อาจจะไม่มีให้เราเห็นในวันนี้แล้วก็ได้ค่ะแล้วตอนที่กาสตองเสียชีวิตไปในปี 1970 ค่ะ ลูกเขยของเขาเฮนรี่ ราคาเมียก็เข้ามาบริหาร Louis Vuitton แทนนะคะ แล้วเฮนรี่เนี่ยคือเขามีประสบการณ์ในการบริหารแบบบริษัทใหญ่มาก่อน เขาก็เลยสามารถทำ Louis Vuitton เนี่ยกลายเป็น global brand ได้อย่างแท้จริง สามารถเพิ่มยอดขายเป็น 10 เท่าได้เลยนะคะ ภายในระยะเวลาแค่ 6 ปี และเขาก็เป็นคนเอา Louis Vuitton เข้าตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ขายหุ้น Louis Vuitton นะคะ ไปถึงราคาหุ้นละ 63.63 ดอลลาร์สหรัฐ แล้วเฮนรี่อีกนี่แหละค่ะ ที่เป็นคนทำให้ Louis Vuitton มียอดขายสูงถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรกในปี 1987 เฮนรี่อยากจะขยาย Louis Vuitton ให้แบบยิ่งใหญ่ไปมากกว่านี้อีกนะคะ ก็เลยไปจับมือกับ CEO ของ Moet Hennessy ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทผลิตเครื่องดื่มหรูหรานะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มแชมเปญคอนยักแล้วก็ร่วมกันก่อตั้งบริษัทที่ขายสินค้าหรูหราที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้ LVMH แต่ยังไงก็ไม่รู้นะคะ เฮนรี่กับประธานของโมเอเฮเนซี่เขาไม่ค่อยถูกกันค่ะ แบบทำงานกันไปก็ตีกันไปแล้วก็มันก็ไม่ลงตัวค่ะ เฮนรี่ก็เลยไปชวน Bernard Arnault ซึ่งเป็นเพื่อนเขานะคะ บอกว่ามาช่วยหน่อยมาช่วยดูแลบริหารจัดการหน่อย แต่ปรากฏว่าอีท่าไหนไม่รู้มากกว่าเดิมอีกค่ะ Bernard Arnault ได้รับการสนับสนุนจากประธานของโมเอเฮเนซี่นะคะ ให้ค่อยๆซื้อหุ้นของ LVMH เนี่ยไปมากถึง 43% เฮนรี่มารู้ตัวอีกครั้งหนึ่งว่าอาโนซื้อหุ้นไปมากขนาดนี้ก็คือโกรธมาก เฮนรี่ไปฟ้องศาลเลยนะคะว่าแบบ Bernard Arnault จะมาทำแบบนี้ไม่ได้ แต่ปรากฏว่าเฮนรี่แพ้คดีนะคะ เฮนรี่ก็เลยทำได้แค่ลาออกจาก Louis Vuitton ไปเลยค่ะ และนั่นก็คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะคะ ที่ไม่มีสมาชิกจากครอบครัววิตตองอยู่ในแบรนด์ Louis Vuitton อีกเลย ซึ่งพอ Bernard Arnault ได้ Louis Vuitton มาแบบครอบครองแล้วนะคะ เขาจะทำกิจการต่อปรากฏว่าตอนนั้นนะไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือว่าลูกค้าต่างก็แบน Bernard Arnault ค่ะแบบไม่เอาแบบไปฮุบกิจการของคนอื่นมาฉันไม่ชอบ แต่ Bernard Arnault ค่ะ เขารู้วิธีที่จะพลิกชะตาของ Louis Vuitton ให้มันกลับมารุ่งโรจน์อีกครั้งค่ะ ในช่วงที่มีงานครบรอบ 100 ปี Louis Vuitton นะคะ Bernard Arnault เขาก็ไปร่วมมือกับดีไซเนอร์ดังๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิเวียนเวสต์วูดหรือว่าไอแซคมิสราฮีทำให้คนแบบกลับมาตื่นตาตื่นใจแล้วเขาก็ปลุกกระแสทำให้คนกลับมาโหยหาต้องการเป็นเจ้าของกระเป๋า Louis Vuitton สำเร็จอีกครั้ง จนกระทั่งทำให้ Bernard Arnault ได้รับการบันทึกลงในนิตยสารฟอร์บประจำปี 2021 เลยค่ะว่าเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในโลกด้วยสินทรัพย์ส่วนตัวสูงถึง 180,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าคุณ Louis Vuitton ที่เขาสร้างแบรนด์นี้ของเขามาจากมือเปล่าเท้าเปื้อนดินมารู้ว่าแบรนด์ที่เขาสร้างมานั้นทำให้คนอื่นรวยได้มากขนาดไหน เขาคงเคืองนิดนึงอะค่ะ